กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe like share เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์สอบถามมาว่านะครับมีอาชีพอะไรบ้างที่แปลกๆภายในเรือนจำนะครับสำหรับอาชีพแปลกๆภายในเรือนจำมันก็มีมากมายหลากหลายนะครับนะที่ข้างนอกเขาไม่ค่อยทำกันข้างในเขาก็ทำกันนะครับแต่วันนี้ผมจะพูดถึงอาชีพนะครับรับจบนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เราจะเห็นได้ในเรือนจำนะครับนะรับจบนะทุกเรื่องนะครับ การที่มีคนรับจบนะครับนะมันก็จะเป็นอันสิ้นสุดนะเวลามีเรื่องมีราวอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อมีคนรับจบนะคนรับจบก็รับโทษไปนะครับนี่ก็คือนะครับสิ่งที่ผมจะเล่าในคลิปนี้นะครับก็มาฟังกันเลยนะครับนะ สำหรับผู้คนที่อาศัยอยู่ในเรือนจำนะครับมันก็มีหลากหลายนะครับนะฐานะมีหลากหลายนะครับความเป็นอยู่นะ คนที่เป็นระดับหัวจ่ายเป็นพ่อบ้านเป็นขาใหญ่นะครับเขามีเงินนะครับในสมัยก่อนเนี่ยคนที่มีเงินเหล่านี้นะครับก็อาจจะเอาสิ่งผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบเข้าไปในเรือนจำนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดโทรศัพท์นะหรือสิ่งของต้องห้ามต่างๆนะทีนี้นะครับเมื่อเขามีสิ่งของต้องห้ามนะครับอยู่กับตัวนะครับมันก็จะนะเป็นอันตรายกับเขาเวลาถูกจู่โจมเวลาถูกตรวจค้นนะครับนะดังนั้นนะครับอาชีพรับจบจึงเกิดขึ้นนะครับนะ คนที่เป็นพ่อบ้านคนที่เป็นหัวจ่ายคนที่เป็นขาใหญ่เหล่านี้นะครับเขาจะเลี้ยงคนไว้ประเภทหนึ่งนะครับนั่นก็คือคนที่พร้อมที่จะรับจบนะคนที่พร้อมที่จะรับจบเนี่ยนะครับก็จะอยู่ข้างกายพ่อบ้านเสมอนะครับนะหลายคนอาจจะถามผมว่าเป็นซามูใช่ไหมนะครับบางคนนะครับไม่ได้เป็นซามูนะครับแต่เขารับจบให้ได้นะครับเขาอาจจะไม่ได้รับแทงคนรับจ้างทวงหนี้นะครับไม่ได้ถนัดงานบู๊นะแต่เขารับจบให้ได้ทุกเรื่องนะครับคนเหล่านี้นะครับก็จะมีอยู่ประจำบ้านอยู่ประจำกลุ่มนะครับที่เขาทำเรื่องผิดกฎหมายนะหรือว่าผิดกฎระเบียบนะครับอย่างเช่นนะครับเอายาเสพติดเข้าไปขายในเรือนจำนะครับเปิดบอลนะหรือว่ามีเครื่องนะครับมีเครื่องก็คือมีโทรศัพท์นั่นแหละนะครับนะบ้านไหนมีเครื่องนะครับก็จะมีคนรับจบให้นะทีนี้คนเหล่านี้นะครับพ่อบ้านหัวจ่ายขาใหญ่เขาจะเลี้ยงไว้ใกล้ตัวนะครับบางทีนะครับเขาจะนะครับซื้อห้องนะเพื่อให้คนเหล่านี้นะครับเข้าไปนอนอยู่ในห้องนะครับนะกับพ่อบ้านกับขาใหญ่กับหัวจ่ายนะเวลาถูกจู่โจมถูกตรวจค้นนะครับนะคนเหล่านี้ก็จะเด้งรับให้ทันทีนะครับนะเวลาขึ้นห้องนอนส่วนมากเขาก็จะเอาโทรศัพท์ขึ้นไปใช้กันนะหรือว่าบางทีมียาเสพติด มีโพยบอลนะหรือว่ามีอุปกรณ์นะครับนะเสพยามีอุปกรณ์เล่นการพนันนะครับนะ เอาขึ้นไปในห้องนอนเอาขึ้นไปบนเรือนนอนนะครับดังนั้นนะครับ คนที่เป็นพ่อบ้านเป็นหัวจ่ายเขาจะเลี้ยงคนเหล่านี้ไว้สำหรับสวัสดิการที่คนเหล่านี้จะได้รับนะครับเมื่อเข้าไปอยู่กับพ่อบ้านไปอยู่กับหัวจ่ายนะครับนะนั่นก็คือนะครับมีแกงซื้อกินนะมีคนซักเสื้อผ้าให้มีคนดูแลนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะคอยเดินประกบพ่อบ้านคอยเคียงข้างพ่อบ้านคอยเคียงข้างหัวจ่ายเมื่อไหร่ที่เกมนะไม่ว่าจะเกมเครื่องนะเกมยาเกมโพยบอลนะหรือสิ่งของต้องห้ามต่างๆนะครับเหล็กแหลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคนเหล่านี้จะเด้งรับทันทีนะครับดังนั้นนะครับคนเหล่านี้ก็จะอยู่เคียงข้างกับพ่อบ้านกับหัวจ่ายนะเป็นคนที่พร้อมรับจบนะเมื่อรับจบพ่อบ้านก็ต้องรับจ่ายนะเมื่อรับจบนะครับนะขาใหญ่ก็ต้องรับจ่ายนะครับจ่ายเป็นเงินนะครับให้กับคนที่รับจบนะสมมุติว่าเกมเครื่องนะครับโดนจู่โจมโดนตรวจค้นนะครับไปเจอโทรศัพท์บนเรือนนอนนะครับนะ คนรับจบรับจบให้นะ ดังนั้นนะครับคนที่เป็นเจ้าของเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านหรือหัวจ่ายนะเป็นขาใหญ่ก็แล้วแต่นะครับนะก็ต้องจ่ายเงินให้กับคนที่รับจบนะคนรับจบจะเป็นคนไปรับโทษนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการต่อคดีการขึ้นซอยนะครับบางทีอาจจะถูกตีถูกลงโทษก็แล้วแต่นะครับนะเป็นกรณีกรณีไปแต่ว่าสิ่งที่ตามมานั่นก็คือนะครับคนที่เป็นเจ้าของเครื่องจริงๆคนที่เป็นเจ้าของงานจริงๆนะครับต้องจ่ายเงินให้กับคนที่รับจบนะ อาจจะโอนเงินเข้าบุ๊กแบงค์เข้าบัญชีนะครับของคนที่นะครับรับจบหรือบางครั้งบางคราวนะครับอาจจะโอนให้ญาติให้ลูกให้เมียที่อยู่ข้างนอกนี่คือลักษณะของนะครับอาชีพรับจบที่อยู่ภายในเรือนจำนะครับนะสำหรับอาชีพรับจบที่อยู่ภายในเรือนจำนะครับนะมันเป็นอาชีพที่นะครับคนที่เขาไม่มีทางเลือกคนที่เขาไม่ได้มีเงินมีทองมากมายนะครับเขาก็เลือกที่จะใช้วิธีนี้ในการหาเงินนะครับพร้อมที่จะต่อคดีนะครับพร้อมที่จะรับโทษแทนคนที่เขามีเงินนะครับนะเพื่อความอยู่รอดนะบางคนอาจจะเรียกว่าซามูรับจบก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าในเรือนจำเนี่ยความหมายของคำพวกนี้นะครับมันเป็นความหมายแบบกว้างๆนะครับซามูไรนะครับบางคนนะครับรับจ้างแทงคนรับจ้างทวงหนี้นะซามูไรบางคนก็รับจ้างนะครับจบเรื่องพวกนี้ให้นะแต่ในเรือนจำเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งก็คือคำว่าแท็กซี่นะแท็กซี่เนี่ยก็เป็นคนที่รับจ้างเหมือนกันนะครับรับจ้างทั่วๆไปนะครับนะรับจ้างซักผ้ารับจ้างยืนยามแบบนี้เขาจะเรียกคำว่าแท็กซี่ความหมายของคำต่างๆภายในเรือนจำมันเป็นความหมายกว้างๆนะครับแล้วแต่ใครจะนิยามนะเวลาเราฟังนะครับอย่างเช่นคำว่าพ่อบ้านอย่างเงี้ย พ่อบ้านเนี่ยเวลาเราอยู่ข้างนอกเราไม่เคยเข้าไปในเรือนจำมันดูยิ่งใหญ่โอ้เป็นระดับพ่อบ้านพ่อบ้านแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยบางบ้านอยู่กัน5คน10คนนะครับแล้วก็จะมีนะครับคนที่คอยดูแลบ้านนั้นนะครับนะเป็นแกนนำอยู่ในบ้านนั้นนะครับเป็นตัวหลักอยู่ในบ้านนั้น คน 4-5 คนที่อยู่กับเขาเนี่ยก็จะเรียกเขาว่าพ่อบ้านเหมือนกันนะมันเป็นแบบนี้นะครับหรือบางคนนะครับดูแลคนเป็นร้อยก็จะถูกเรียกว่าพ่อบ้านเหมือนกันดังนั้นคำนิยามเหล่านี้นะครับมันเป็นคำกว้างๆนะแต่อาชีพที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คืออาชีพรับจบนะเมื่อมีการรับจบก็ต้องมีการรับจ่ายนะคนที่เป็นเจ้าของงานก็จะจ่ายให้ทีนี้เวลาถูกลงโทษนะครับหรือว่าถูกทำโทษนะครับบางคนขึ้นซอยอย่างนี้นะครับพ่อบ้านก็จะคอยส่งข้าวส่งน้ำหัวจ่ายก็จะคอยซื้อแกงซื้อขนมขึ้นไปให้กินนะครับถือว่าเลี้ยงดูกันไปยาวๆนะครับสำหรับคนที่รับจบนะนี่ก็คือนะครับสิ่งที่คนรับจบเขาได้รับนะครับ ถ้าหากนะครับมีการตุกติกหรือว่าไม่มีการจ่ายนะครับนะเรื่องราวต่างๆก็จะไหลไปหาเจ้าของเรื่องนะครับนะสมมุติว่านะครับหัวจ่ายเกมเครื่องมานะครับนะแล้วไม่จ่ายเงินให้คนรับจบนะคนรับจบก็จะซัดทอดไปหาหัวจ่ายดังนั้นนะครับเรื่องราวพวกนี้นะครับมันต้องมีการจ่ายกันมันต้องมีการนะครับเสียสตุ้งสตางค์นะครับเพื่อจ้างคนรับจบนะส่วนมากนะครับคนที่เขาเอาเครื่องเข้าไปนะครับนะเขาก็จะมีธุรกิจเกี่ยวกับพวกยาเสพติดโทรสั่งยานะครับหรือว่านะครับเกี่ยวกับการพนันนะเปิดบ่อนภายในเรือนจำคนเหล่านี้เขามีเงินอยู่แล้วนะครับเขาก็พร้อมที่จะนะครับจ่ายให้คนที่รับจบแทนเขานะนี่ก็คือนะครับสิ่งที่ผมนำมาเล่าให้ฟังหรือว่าวิถีชีวิตของผู้คนภายในเรือนจำนะครับนะ สำหรับคนที่รับจบ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับถ้าผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังนะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม